ชื่อเรื่องเจ้าหมาเฝ้าบ้านกับเจ้ากระต่ายนักสำรวจ ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าและป่าใหญ่มีเจ้าหมาเฝ้าบ้านชื่อว่าเจ้ามากัสและเจ้ากระต่ายนักสำรวจชื่อว่าเจ้าโอลีอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันแม้ว่าทั้งสองจะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันแต่พวกเขาก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและช่วยเหลือกันได้อย่างดี เจ้ามากัสเป็นหมาที่มีขนสีน้ำตาลเข้มและตาที่ยิ้มแย้มเขาทำหน้าที่เฝ้าบ้านให้เจ้าของและมักจะใช้เวลาคอยดูแลบ้านและป้องกันภัยจากสัตว์ป่าหรือผู้บุกรุก เจ้าโอลีเป็นกระต่ายที่มีขนสีขาวนวลและหูยาวเขาชอบออกสำรวจทุ่งหญ้าและป่าใหญ่เพื่อค้นหาสิ่งใหม่ๆและหาผักหญ้าสำหรับอาหารเจ้าโอลีมีชีวิตที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและการสำรวจสิ่งแปลกใหม่ วันหนึ่งขณะที่เจ้ามากัสกำลังนอนอยู่หน้าบ้านเจ้าโอลีกระโดดมาหาและถามว่าเจ้ามากัสเจ้ากำลังทำอะไรในวันนี้ เจ้ามากัสตอบว่าวันนี้ฉันจะเฝ้าบ้านให้ปลอดภัยจากอันตรายและคอยดูแลสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบบ้านฉันคิดว่าการปกป้องบ้านและการดูแลเจ้าของเป็นสิ่งที่สำคัญ เจ้าโอลียิ้มและพูดว่าชีวิตของฉันเต็มไปด้วยการสำรวจและการค้นหาความแปลกใหม่ฉันคิดว่าการมีความสุขจากการผจญภัยและการค้นพบสิ่งใหม่ๆก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน เจ้ามากัสพยักหน้าและพูดว่าฉันเห็นว่าเจ้ามีความสุขกับการสำรวจสิ่งใหม่ๆแต่ฉันก็เชื่อว่าการปกป้องบ้านและการดูแลสิ่งที่เรามีอยู่ก็สำคัญเช่นกัน ไม่นานหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความตื่นตระหนกเมื่อนักล่าสัตว์เข้ามาในพื้นที่เพื่อหาสัตว์ป่าและทำลายบ้านเรือนของชาวบ้าน เมื่อเจ้ามากัสเห็นว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียดและบ้านของเจ้าของกำลังตกอยู่ในอันตรายเขาตัดสินใจที่จะปกป้องบ้านและขับไล่นักล่าสัตว์ออกไปด้วยความกล้าหาญ ในขณะเดียวกันเจ้าโอลีก็เห็นว่าหมู่บ้านเริ่มขาดแคลนอาหารและสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายเขาจึงตัดสินใจออกสำรวจพื้นที่รอบๆเพื่อหาอาหารและทรัพยากรที่จะช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ทั้งเจ้ามากัสและเจ้าโอลีทำงานร่วมกันเพื่อจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในที่สุดนักล่าสัตว์ก็ถอยออกไปและเจ้ามาคัสและเจ้าโอลีก็ได้นำสิ่งที่ได้จากการสำรวจมาช่วยชาวบ้านในหมู่บ้าน เมื่อสถานการณ์กลับมาเป็นปกติเจ้ามากัสและเจ้าโอลีได้นั่งคุยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกเขาตระหนักว่าความสมดุลในชีวิตมาจากการปกป้องสิ่งที่เรารักและการมีความสุขจากการผจญภัย บทเรียนความสมดุลในชีวิตมาจากการปกป้องสิ่งที่เรารักและการมีความสุขจากการผจญภัยการช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตและเผชิญกับความท้าทาย จุดเด่นของนิทานนิทานนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการปกป้องสิ่งที่เรารักและการมีความสุขจากการผจญภัยการช่วยเหลือกันและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นสามารถช่วยให้ชีวิตมีความสมดุลและความสุข